สวัสดีครับท่านผู้ชม บางทีเนี่ยเราเอาถังน้ำไปใช้งานข้างนอก แล้วเวลาเราจะทำการเปิดฝาถังเพื่อตักน้ำใช้งานเนี่ย แต่เราไม่ต้องการที่จะวางฝาถังน้ำที่พื้นนะครับ เพราะว่ามันอาจจะสกปรกนะครับ แล้วก็ในบริเวณใกล้ๆเราเนี่ยก็ไม่มีที่วางด้วย แล้วเราจะวางยังไงนะครับ ให้มันง่ายๆสักหน่อย แล้วก็เราไม่ต้องวางกับตัวพื้นนะครับผม เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับก็มีไอเดียดีๆนะครับ มานำเสนอให้รับชมกัน เรามาดูถังน้ำแบบนี้กันก่อนนะครับผม ซึ่งถังเนี่ยมันจะมีที่ล็อกด้านข้างแบบนี้เลย เวลาเปิดนะครับ เราก็จะเปิดตัวล็อกข้างเดียวก่อนนะครับผม แล้วเวลาเปิดฝาถังน้ำนะครับ เราก็จะทำการเปิดฝาให้มาพิงล็อกกับตัวล็อกอีกด้านหนึ่งนะครับ แค่นี้เราก็เปิดฝาโดยที่เราไม่ต้องวางที่พื้นแล้วนะครับ ต่อไปมาดูถังน้ำแบบถังเล็กกันนะครับผม เวลาเปิดฝาถังก็คล้ายๆกัน เราจะปลดตัวล็อกฝาออกนะครับ แล้วก็จะเอาฝาเนี่ยมาวางกับตัวล็อกนะครับผม ด้านใดด้านหนึ่งนะครับของตัวถังน้ำก็ง่ายๆครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับดีๆของการเปิดฝาถังน้ำโดยที่ไม่ต้องวางกับพื้น แล้วก็ฝาไม่สกปรกกันด้วยนะครับ แบบง่ายๆ ก็มานำเสนอให้เป็นแนวทางรับชมกันนะครับผม ก็ลองนำวิธีแบบนี้ไปใช้งานกันก็ได้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ